ค่ะ ตอนนี้ก็อัปเดตอาการก็คือดีขึ้นมากแล้วนะคะรับรู้ทุกอย่าง
อ่ะ ครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะ ที่ส่งกำลังแรงใจมาให้ ไม่ว่าจะเป็นทีมคนเฝ้าหลายๆคนนะคะ ทั้งพี่ต่าย ทั้งแคทมี่ ทั้งคุณพ่อเป็นตัวหลักเลย แล้วก็คุณอานะคะ แล้วก็
ครับผม
มีแฟนคลับอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องเอ หรือว่าผู้ใดก็ตามที่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาให้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณแรง ศรัทธาแรงใจของพี่น้องนะคะ ที่มอบให้แม่เทพแล้วก็ให้หมู่เฮาเป็นกำลังใจให้แพรวพราว
ทางตุ๊กติปิ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องนะครับผมอมเลียพี่นั่นนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับผมพี่น้อง ซึ่งเดินทางมาฮอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือ เฮามาหยังแม่
มาเยี่ยมแม่เทพ
ครับผมตั้งใจว่าสิมาเยี่ยมแม่เทพนะครับผมนั่นก็คือแม่ของหัวหน้าครับผมแม่ของพี่แพรวพราวแสงทองนะครับผมพี่น้อง
ให้มันโอเค
เฮาเดินทางมาฮอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมแล้วก็ เพื่อสิตื่นเช้ามาเยี่ยมเนาะนะครับผม
ตื่นแต่เช้าๆพุ่นนี่พี่น้องเช้าเช้า
บ่แม่นเช้าตื่นแต่ดึกนั่นไป
ตี 4พุ่นน่ะ
<laughs> นะครับเพื่อหารถติดรถหยังพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออัน
ไทบ้านนอกเนาะ
เขาสิให้เยี่ยมเป็นเวลาพร้อม คือสิเขาสิให้เยี่ยมช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับพี่น้องก็คือเฮาอยากออกมาแต่เช้านะครับ คือจั่งมันจั่งสิมีเวลาอยู่ดนเนาะนะครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับ
ยัง
ฮะยังบ่
โอ้ย อีกตั้ง
เอาไกลอยู่บ่ครับ
40โลนู่น
โอ้ย40โลบ่ไกลดอกส่ำนี้นะ
บ่ไกลแหละบ้านนอกแต่ถ้ากรุงเทพมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
ก็รถก็บ่ค่อยติดปานใดดอกนะครับ
สะตัว
<laughs> ก็ได้ไปเรื่อยๆอยู่ครับมันก็ถือว่าบ่ไกลนะครับผม เนาะนะครับเดี๋ยวก็สิฮอดแล้วนะครับ เอาเฮาจั่งไปเบิ่ง นะครับ
เขาก็กินในรถเด้พี่น้อง
เตรียมเสบียงเต็มอยู่พี่น้องขออนุญาต
เสบียงพร้อม
ลงเสบียงเตรียมพร้อมครับ ทั้งข้าวผัดทั้ง
วิถีคนกรุง
<laughs> แวะปั๊มนะครับ เอาเฮาจั่งไป ที่
พ้อกันอยู่โรงบาลเนาะพี่น้อง
ครับผมเดี๋ยวไปเยี่ยมยามถามข่าวให้กำลังใจ นะครับพี่น้องครับ ไปกันเลยครับ
ข้ออ้างขี้เกียจนะบางทีบอกว่า
ระหว่างเดินทางครับ ปาเบิร์ดเป็นโชเฟอร์มือ
โชเฟอร์
เติม
เติม
พลังไปด้วย
น้ำมันโชเฟอร์ก่อน
เติมน้ำมันก่อนครับ
พ่อเติมเสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
พ่อกินข้าวแล้วครับ
พ่อกิน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ระหว่างเดินทางนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ติดมากนะครับผมรถมื้อนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่ ครับผมตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ นะครับผมพี่น้อง ทางแม่โอ ออลั่นป๋าเบิร์ดนะครับผมมีนะนะครับผมตอนนี้ กำลังว่าสิพากันไปย่างตลาดจะข้าวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะ ไปเลือก ผลไม้ หรือว่ากับข้าวกับน้ำนะครับผมไปเยี่ยม ทั้งผู้เฝ้าทั้งผู้ป่วยนะครับผมพี่น้องตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยนะครับ
ต้องกินลูกแบบนี้
เฮ้ยนี่นู่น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 สวยกว่า
อันนู้นจะหวานกว่า จะหวาน
นี่อะไรอะ บอกท่านช็อกโกแลตบ่
ก็เลย
แม่นบ่แม่นบ่แม่ ชาช็อกโกแลตพุทราจีนครับ
เลือกได้ใช่ไหมคะ
ท่านช็อกโกแลตวาซาน ผลไม้สดๆนะครับผม อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
ลูกแบบนี้มันจะอร่อยกว่าใช่ไหม หวาน
มันจะมีสายคนละสายพันธุ์นั้นก็หวานแต่มันจะหวานสู้นี้ไม่ได้ จะอร่อย ตังค์ซื้อไม่ได้เหรอ
มีตังก็ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้เลย
เป็นยังครับ เป็นอะไร
ซื้อบ่ได้
ทำไมครับ
เพิ่นมาให้ซื้อ
แย่งกันจ่ายเงินนะครับผมตอนนี้
เดี๋ยวจะกำลังแบบ
<laughs> แย่งกันจ่ายเงินครับผม ผู้ใดจกก่อนถือว่าได้เปรียบนะครับผมผู้ใดจกก่อนได้จ่ายก่อนนะครับ
ไหม ประมาณกี่โลไหมคะจะได้กะถุงให้
สองเหรอ2 โล
จะได้กะถุง
อ๋อนี่แม่มันน่าจะ แดงดีใช่ไหม ตอนนี้ ที่ไปบ้านเอาเป็นลูกแต่ที่กินที่นี่ไปเขาไปกินไหมล่ะ
ลูกเอามา 40 บาทพอเอาเศษมาให้ป้าเลย ไปลูกไปขอบคุณค่ะ
แต่เขาคงถือลำบากแล้วนะ
เอา
จะได้กินได้เลย
หั่นเลยได้ค่ะอันนี้ชิ้นละ25อันนี้ชิ้นละ30
เป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้60
กล้วยเลยนะครับผมมีสตอด้วยนะครับ
อันนี้เราซื้อแบบนี้จะไปให้เขาก่อนเนาะ
ได้เดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่คะ
คุณป้าแม่ค้าน่าจะเป็นคนใต้เหมือนกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาซื้อที่ว่าจะไปให้
ได้ กินเป็นโลละ ไม่
โอ้โห ไม่ล่ะ
อย่าลืมนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวนะ นี่ได้เอาเยอะๆหลอดได้พันธุ์มาหานี่กล้วยแหละมือนางนี่
อ๋อเหรอ
นี่ก็กำลัง ช่วยคุณยายซื้อฝรั่งนะครับ แย่งกันจ่ายเงินอีกแล้วฮะ ครับผมตอนนี้ก็ได้ของ เยอะมากเลยนะครับผมผลไม้ ในมือผมก็จะมี แตงโมครับแล้วก็ พุทราจีนหรือว่า บักท่านช็อกโกแลตครับพี่น้องพุทราช็อกโกแลต ครับถ้าไม่โอ๊กก็จะเป็น บักซีดาครับผมฝรั่ง
ได้หลายอย่างอยู่ด้วยล่ะเขาได้ใจหลายอย่างอยู่
ฮะ ใจท่านอยู่วะเบิ่งรถได้หรอ ใจท่านมีนะบ่เนาะ
ท่านน่ะ
ท่านจักอันเนาะ
ท่านสามอัน
ในมือมีนาก็จะเป็นกล้วยนะครับผมมือพลันก็จะเป็น องุ่นนะครับผมพี่น้อง ซึ่งตอนนี้กำลังยาง ไป เยี่ยมแม่เทพแล้วครับผม จวดจวดครับพี่น้องแดดกำลังห่อน ครับมาถึงแล้วนะครับผม อันนี้เป็นห้อง รับรองแขกนะครับ นี่พ่อการ กินข้าวแล้วครับ
กินแล้วแต่ว่าระบบอื่นหมอว่าที่ว่าเรื่องความดันเรื่อง หายใจของเรามาอย่างเงี้ย ระบบการเต้นของหัวใจ
ตอนนี้กำลังถามอาการผู้ป่วยนะครับ
แล้วก็รอก่อนก็ได้อย่าเพิ่งหายมันหายยาละลายริ่มเลือดมันจะมีปัญหาถ้าสมมติว่ามันยัง มันก็จะ ซับไปเฮ็ดจากของแข็งอันของแข็งไงมันเร็วบ่ล่ะมันก็อาจจะสามารถ จะไหลอีกได้
แต่ว่าเมื่อให้ยาแล้วมัน5 มื้อมันจะเห็นผลเรามันจะออกฤทธิ์ยาตัวนี้ยาตัวละลายริ่มเลือด ว่าเราให้มันเห็นผลมันนี้
ก็นับอีก5 มื้อ
คือเขารอให้ยา5 มื้อแล้วให้ยาเขาไปแล้วอีก5 มื้อ มันก็จะ เราว่า
เอา สวัสดีค่ะ
บอกเพื่อนผู้ใดครับ
บอกเพื่อนผู้ชาย สวัสดีแฟนคลับอุ้มลี่จุ๊บผู้สุขคนนะคะนี่แคทมี่นะคะ
ครับผมพยาบาลส่วนตัวไม่เทียบไหม
พยาบาลส่วนตัว
ครับผม
ประจำพระองค์นะคะเมื่อนี้เขาอยู่กันใจอุ้มลี่เมื่อนี้เขาอยู่กันที่โรงพยาบาลธนบุรีนะคะเหมือนคือเก่าคือเดิมค่ะเมื่อนี้ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณ4 โมงนะคะเขาก็ถ่ายเยี่ยมคุณแม่ 12 นาฬิกาเพราะว่าห้อง ICU เขาเปิดให้เยี่ยมเป็นเวลานะคะวันนี้คุณแม่โอก็มาคุณพ่อก็มาหลายคนเลยวันนี้อบอุ่นนะคะเดี๋ยวจะไหนถ่าไปเบิ่งอีกว่าอาการแม่เทพจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆซ้ำใดนะคะเดี๋ยว น้องอุ้มลีก็จะได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆโรงพยาบาลไปก่อนนะคะใครอยากมาก็เชิญนะคะโรงพยาบาลค่ะ
อยู่ตั้งมือแล้วครับพี่เขียน
วันนี้วันที่13ค่ะอยู่มาวันนี้13คืนแล้ว จ้า จนวันหมอโรงพยาบาลว่าเฮ็ดงานเป็นพนักงานอยู่นี่บ่ว่าซัน เดินทางมาจากไหนคะอุ้มลี่
ครับผมมาจากโคราชครับ
มาจากโคราชนะคะ
มาฮอดตั้งแต่เมื่อคืนครับฮอดปทุมเมื่อคืนครับ
อ๋อ ปทุมเมื่อคืนเนาะตอนนี้ก็เป็นโรงพยาบาลแถบฝั่งธนนะคะโรงพยาบาลธนบุรีจะติดอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชเลยนะคะผู้ใดอยากมาเยี่ยมแฟนคลับมาให้แย่อาหารคนเฝ้านะคะ <laughs> มาแย่อาหารก็มาได้นะคะ
เป็นยังไงอาการผู้ป่วยให้พี่แคทอัปเดตดีกว่าเพราะว่าเขาไปทางในคือสิบ่ถ่ายบ่ได้นะครับผม
อาการแม่ตอนนี้ก็คือจากที่แบบ พี่น้องว่าง่ายๆเนาะก็คือว่าจากบ่มีหวังเลยนะคะจากเราต้องทำใจแล้วก็คือตอนนี้ก็ดีขึ้นมาในระดับที่เรามีหวังแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากค่าหัวใจทำงานแค่ได้แค่ 10% ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 24% แล้วนะคะและก็ค่าสมองก็คือตอนแรกสมองนี่บวมมาเลยที่รีเฟอร์มานี่คือสมองบวมจนว่าสิไปตำกะโหลกแล้วหมอก็เลยขอผ่าแต่ว่าสมองอ่ะบวมแล้วมีเลือดออกนำ คันผ่าสมองหัวใจก็บ่ได้อีกเพราะว่าหัวใจเราเฮ็ดงานแค่ 10% แล้วมันเข้าห้องผ่าตัดไม่ได้ถ้าผ่าก็คือเสี่ยงที่จะเสียชีวิตในห้องผ่าตัดนะคะเฮาก็เลยเซ็นบ่ผ่าเฮาก็ได้แค่ภาวนาว่าอย่าให้สมองแม่เฮาบวมขึ้นอีกบ่ซั่นเราก็จะเสียคือเก่าจังซี่แหมคือแบบเบิดหวังเลยล่ะพี่น้องบัดมื้อใหม่มาบัดสมองแม่ยุบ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 ลงแล้วก็เลือดบ่ไหลออกแล้วเลือดคั่งบ่มีบ่หยังแล้วนะคะตอนนี้ก็คือว่าสมองแม่ยุบปกติแล้วแต่ว่าเม็ดเลือดเกล็ดเลือดมันยังเหลืออยู่นิดๆๆๆนะคะเดี๋ยวก็ถ่ายประมาณ3มื้อหมอจังสิให้ยาละลายลิ่มเลือดแล้วก็ตอนนี้ค่าหัวใจแม่ก็ได้ยาไปเรื่อยๆก็คือขึ้นมาจาก 10% เป็น 24% นะคะ
ครับ
ก็เป็นแนวโน้มในทางว่าแม่จะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้แม่ก็ตอบสนองรับรู้ทุกอย่างนะคะแต่ตอนนี้ยังใส่ท่อช่วยหายใจทางปากอยู่ก็คือทิ้วนะคะเพราะว่า แกเป็นหลายโรคแล้วก็อาจจะบ่ทันวางใจนะคะให้แกแบบหายใจเองแบบทรวงๆแบบดีหมอจังสิถอดให้เพราะว่ามัน
ครับผม
เพื่อมันเป็นหยังคือคันถอดออกก่อนแล้วบัดคันแกเมื่อยลงอีกมันจะได้แทงท่อไปอีกแล้วมันจะบ่ไหวนะคะเพราะว่าท่อเนี่ยคือท่อแบบยาวเท่านี้เลยนะพี่น้องแล้วก็ยัดลงไปในปากแล้วก็เข้าไปในปอดนะคะมันจะเจ็บก็เพราะฉะนั้นก็คือเอาไว้ก่อนให้ชัวร์ก่อนจึงจะถอดเครื่องซอยหายใจแล้วให้แม่ หัดหายใจเอาเองแล้วก็จะได้ย้ายเข้าห้องพิเศษนะคะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็อัปเดตอาการก็คือดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ครับผม
ค่ะขอบคุณพี่น้องเพื่อสุขุมสุขคนนะคะที่ส่งกำลังแรงใจมาให้ไม่ว่าจะเป็นทีมคนเฝ้าหลายๆคนนะคะทั้งพี่ต่ายทั้งเคทมี่ทั้งคุณพ่อเป็นตัวหลักเลยแล้วก็คุณอานะคะแล้วก็มีแฟนคลับอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องเอหรือว่าผู้ใดก็สร้างที่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาให้นะคะก็ขอขอบพระคุณแรง ศรัทธาแรงใจของพี่น้องนะคะที่มอบให้แม่เทพแล้วก็ให้หมู่เฮาเป็นกำลังใจให้แพรวพราวนะคะครอบครัวทนรักษาทุกคนนะคะขอให้บุญกุศลนี้กลับคืนมาหาทุกท่านเช่นกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้นะครับก็คือรอเวลาที่จะเข้าไปเยี่ยมแม่เทพนะครับก็คือเข้าไปแล้วก็คือสิบ่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าเพราะว่าอาจจะห้ามไว้นะครับพี่น้องตรงนี้นะครับเนาะนะครับตรงนี้พี่แคทมีก็ได้อัปเดตอาการของแม่ไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังใจกำลังแห่งใจให้กันครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมสิปิดไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมขอบคุณกำลังแรงใจนะครับผมพี่น้องส่งมาให้นะครับผมสำหรับแม่เทพเฮาเนาะครับ อุ้มลี่อภินันท์นะครับผม ลาคลิปนี้ไปส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สไตล์เขาเนาะ